Good Book for Good Life หนังสือดีๆเพื่อชีวิตที่สดใส โดย ซี ซี ไอ สภาคริสตจักรในประเทศไทย จากหนังสือคู่แข่งที่น่ากลัวของฉัน ของสำนักพิมพ์สุริยบรรณ เรื่อง ความคึกคะนองที่เปลี่ยนชีวิตผม เป็นเรื่องราวของวัยรุ่นที่คึกคะนอง ไปขว้างหลังคาบ้านของอาจารย์ขี้เมาท่านหนึ่ง และเขาถูกยิงบาดเจ็บสาหัส จนเกือบจะเสียชีวิต เขาเขียนเรื่องนี้ไว้ว่า เท่าที่ผมจำได้ ชาลีเป็นคนต้นคิดชวนกันไปบ้านครูมอริส เอาหินขว้างหลังคาบ้านครู เพื่อนกลุ่มนั้นเห็นว่าสนุกดี คืนนั้นเราทั้งห้าคนจึงพากันยกพวกไป พวกเราเรียนอยู่ชั้นที่หนึ่งหรือสองของโรงเรียนมัธยม และครูมอริสเป็นครูสอนบาสเกตบอล ครูมักจะดื่มเหล้าจัด เราจึงล้อเลียนครูเล่นบ่อยๆ เป็นที่สนุกขบขัน การขว้างก้อนหินใส่หลังคาบ้านครูจะทำให้ครูโกรธแค้นมากในขณะที่คนขว้างสนุกสนาน คืนนั้นเราได้ผลเกินคาด ครูมอริสดื่มเหล้าตามปกติ แต่ดูเหมือนจะดื่มมากกว่าเดิม เราขว้างก้อนหินไปราวห้าหกก้อนบนหลังคา ครูมอริสโผล่ออกมา แล้วเดินโซเซตะโกนว่า เอ้ย พวกแก ฉันจะจัดการแกบ้างแล้ว มีเสียงปืนดังขึ้น ครูยิงปืนมาทางเรา คงยิงข่มขวัญมากกว่า แต่ครูเล็งได้แม่นเกินไป ถูกพวกเราสามคน ผมอาการสาหัสกว่าเพื่อน ผมถูกส่งไปโรงพยาบาลเซนต์โจเซฟในฟอร์ตเวิร์ธ และเตรียมตัวสำหรับการผ่าตัด ผมรู้สึกเจ็บปวดแผลอย่างรุนแรง แต่ก็จำอะไรไม่ค่อยได้ ในเวลาต่อมาสิ่งที่ผมไม่เคยลืมก็คือ ผมได้ยินหมอฮอลบอกกับแม่ เมื่อแม่มาถึงโรงพยาบาล มิสซิสโรเบิร์ต ผมเกรงว่าลูกชายของคุณอาจจะไม่รอด เลือดออกข้างในและช็อก เราจะทำให้ดีที่สุด แต่เกรงว่าเวลาจะไม่อำนวยก่อนที่เราจะลงมือได้ไม่มากนัก เราเพียงแต่หวังและอธิษฐาน พ่อก้มลงจูบแก้มผม ลูก พ่ออยู่นี่ อย่ากังวล ทุกอย่างจะเรียบร้อยดี ลูกจงวางใจในพระเจ้า ความคิดหมุนคว้างในสมองของผม มันวนเวียนสับสน วางใจในพระเจ้า ทุกอย่างจะเรียบร้อยดี ลูกชายของคุณจะไม่รอด ให้ผมวางใจในพระเจ้าเหรอ ขณะที่พยาบาลเข็นเตียงคนไข้ไปยังห้องผ่าตัด ผมอธิษฐานอย่างจริงจัง อย่างที่ไม่เคยทำมาก่อน ผมแน่ใจว่า ผมจะต้องตายแน่ๆ ผมอ้อนวอนพระเจ้าได้โปรดยกโทษให้ผมด้วย โดยเฉพาะสิ่งที่ผมทำกับครูมอริส น่าอัศจรรย์ ผมทนต่อการผ่าตัดได้ แล้วหายวันหายคืน ผมรอดชีวิต แต่ครูสอนบาสเกตบอลของผมตาย อย่างน้อยก็เป็นความตายชนิดหนึ่ง คือตายทั้งเป็น ข้อหาทำร้ายร่างกายได้รับการยกฟ้อง แต่ครูถูกไล่ออก ภรรยาก็ทิ้งเขาไป และครูแกดื่มจัด ดื่มจนเมาหัวราน้ำ ในที่สุดชีวิตของแกก็ล่องลอยเละเทะไร้จุดหมาย ตรงกันข้าม การถูกยิงบาดเจ็บสาหัสและรอดชีวิตได้อย่างน่าอัศจรรย์ ทำให้ผมเกิดความปิติยินดี ผมเชื่อเหลือเกินว่าพระองค์ทรงมีเหตุผลบางอย่างในการช่วยชีวิตผมไว้ ผมจึงตัดสินใจรับใช้พระเจ้าโดยเป็นศาสนาจารย์ แต่ก่อนนั้น โบสถ์เป็นเพียงพิธีการปฏิบัติไปเรื่อยๆตามธรรมเนียม แต่เดี๋ยวนี้กลายเป็นหนึ่งในสองของยอดปรารถนาในชีวิตของผม อีกอย่างนั้นก็คือบาสเกตบอล ผมฝึกฝนบาสเกตบอลอย่างหนัก บางครั้งจนลืมเวลาอาหารและเวลานอน ในชั้นมัธยมปีสุดท้าย ผมมีการเรียนและกิจกรรมดีเด่นจนได้รับทุนเข้าศึกษาในมหาวิทยาลัยเบเลอร์ ฤดูใบไม้ร่วงปีนั้น ผมเข้ามหาวิทยาลัยเล่นบาสเกตบอลและเรียน เตรียมตัวเข้าเรียนหลักสูตรศาสนาจารย์ในวิทยาลัยพระคริสตธรรม แต่แผนการของผมผิดพลาดไปอย่างรวดเร็ว ปัญหาก็คือสายตาของผมเลวลง แม้ลงบันไดก็ยังมองไม่เห็น อ่านหนังสือไม่ได้ถ้าไม่สวมแว่น ผมพยายามเล่นบาสเกตบอลโดยไม่สวมแว่น ตาของผมเริ่มเสีย รู้สึกปวดศีรษะอยู่เสมอๆไม่หาย ในที่สุดผมไปหาหมอ และหมอแนะนำให้ผมทำสองอย่างก็คือ สวมแว่นกันแดดตามที่หมอสั่งโดยเฉพาะไว้ตลอดเวลา อีกข้อหนึ่งก็คือเลิกเล่นบาสเกตบอล คำแนะนำนี้ผมทำใจไม่ได้เลย เรื่องสะเทือนใจมากจนผมคิดลาออกจากวิทยาลัย แต่ผมนึกถึงการถูกยิงและการรอดตายอย่างหวุดหวิด ผมอธิษฐานว่า ข้าแต่พระเจ้า ถ้าพระองค์ประสงค์ให้ผมรับใช้พระองค์โดยเป็นศาสนาจารย์แล้ว ขอประทานสัญญาณให้แก่ข้าพระองค์เถิด สัญญาณของพระเจ้าไม่ได้เกิดขึ้นทันที ความจริง ผมชักไม่แน่ใจเสียแล้วว่าพระองค์จะให้ผมเป็นศาสนาจารย์อยู่หรือไม่ ในที่สุดถึงเวลาปิดภาคเรียนฤดูร้อน ผมกลับบ้าน ยังไม่ทันเอาของออกจากกระเป๋าเดินทางหมดโทรศัพท์ก็ดังขึ้น ศิษยาภิบาลของผมบอกว่าจะมีการประชุมรวมอนุชนครั้งใหญ่ จัดขึ้นที่สวนสาธารณะในเมือง ท่านอธิบายว่าเขาอยากให้คนหนุ่มชาวเมืองนำการนมัสการ เขาพูดว่าเธอเองก็เตรียมตัวเป็นศาสนาจารย์อยู่แล้วไม่ใช่หรือ นี่เป็นประสบการณ์ที่ดีของเธอ เธอรับจะพูดไหม ผมลังเลแต่ท่านยังยืนกราน แล้วในที่สุดผมก็ยอมรับ ครั้นถึงคืนวันนั้น ผมยืนอยู่ต่อหน้าผู้ฟังซึ่งส่วนใหญ่เป็นอนุชนจำนวน หกพัน คน แต่ในความรู้สึกของผมมีมากมายเหมือน หกหมื่น คน เมื่อเริ่มต้นพูดผมเสียงสั่นด้วยความประหม่า ต่อมาสามารถควบคุมเสียงตนเองได้ ผมเล่าเรื่องราวความคึกคะนองที่ไปขว้างหลังคาบ้านครูสอนบาสเกตบอลเมื่อสี่ปีก่อน และเกือบจะเป็นเรื่องเศร้าสลด ผมบอกในที่ประชุมว่าผมไม่ทราบว่าครูเก่าของผมไปที่ไหน ผมแน่ใจว่าพระเจ้าทรงยกโทษให้ ผมใคร่ขอขมาครูมอริสขอให้ท่านยกโทษให้ด้วย วันต่อมาผมได้รับโทรศัพท์จากสตรีผู้หนึ่งที่อยู่ในการประชุมด้วย เธอคิดว่าชายที่ผมกล่าวถึงอยู่ติดกับบ้านของเธอ และถ้าเป็นเช่นนั้นแกต้องการความช่วยเหลือมาก ผมไปยังสถานที่ที่เธอบอก กดกริ่ง และรอคอยอยู่ที่ประตู ชายผู้หนึ่งตาบวม แดงก่ำ เดินออกมาที่ประตู ครูมอริสไม่ผิดเลย ร่างใหญ่ ผมงอกเทา ผิวดำแดง ผมพูดกับครูว่า ครูจำผมได้ไหมครับ ผม ซีเอโรเบิร์ตไง ผมมาหาเพื่อ เรียนให้ครูทราบว่า ผมเสียใจเรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อสี่ปีที่แล้ว ผมเสียงสั่น ครูยืนนิ่งจนผมคิดว่าท่านจำผมไม่ได้ และผมเห็นน้ำตาเอ่อเบ้าของท่าน ท่านเดินงุ่มง่ามเข้ามาจับมือผม และท่านก็ถามผมว่า เวลานี้ทำอะไรอยู่ที่ไหน ผมบอกว่าผมเรียนมหาวิทยาลัย และคิดว่าจะเป็นศาสนาจารย์ คุณครูพูดต่อว่า ฉันไม่ใช่คนเคร่งศาสนาหรอก แต่เมื่อเธออยู่ที่โรงพยาบาล ฉันอธิษฐานอย่างเดียวกันทุกวันนี้เลย ว่าข้าแต่พระเจ้า ถ้าพระเจ้ามีจริง ขอโปรดให้เด็กคนนี้รอดด้วยเถิด ครูครับ ผมพูดอย่างตื้นตันใจ พระเจ้าทรงตอบคำอธิษฐานครูแล้วครับ ความจริงผมเชื่อว่า พระเจ้าทรงใช้ครูให้นำผม มาพบพระองค์ เวลานี้ผมเชื่อว่าพระองค์ โปรดให้ผมนำครู มาพบพระองค์ด้วยเช่นกัน ครูจะอธิษฐานร่วมกับผมไหมครับ ครูมอริสพยักหน้ารับคำ เราคุกเข่าลงที่ระเบียงบ้านด้วยกัน คล้ายกับว่าครูกำลังสอนให้ผมเกาะกลุ่มในการเล่นบาสเกตบอล ครูเริ่มทูลขอพระเจ้าให้ช่วยเราเป็นตัวของตัวเองและเป็นประโยชน์ต่อคนอื่น แล้วครูก็อธิษฐานว่า ข้าพระองค์ทำสิ่งหนึ่งสิ่งใดไม่ได้เลย และข้าพระองค์ไม่ตำหนิ หากพระองค์ไม่ต้องการข้าพระองค์อีกต่อไป แต่อย่างไรก็ตาม ข้าพระองค์ก็จะทูลขอพระองค์เสมอ เป็นคำอธิษฐานง่ายๆ น่าฟังเท่าที่ผมเคยได้ยินมา แล้วเราก็เข้าไปในบ้านของครู กินเหมือนบาเหล้า ผมถามครูว่าเวลานี้ภรรยาของครูอยู่ที่ไหน ครูบอกที่อยู่ให้ ผมจึงโทรศัพท์ไปหาเธอที่อพาร์ตเมนต์ และบอกเหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้น คุณจะมาหาคุณครูมอริสที่นี่ได้ไหมครับ ผมขอร้องเธอ ที่สำคัญ เธอรับปากผมว่า เธอจะมาหาครูมอริสให้เร็วที่สุด ต่อมาอีกไม่กี่นาที เธอเคาะประตู ทั้งสองโผล่เข้ากอดกัน น้ำตาแห่งความปิติยินดีนองหน้าของคนทั้งสอง ผมเดินออกมาจากบ้านครู หยุดที่ถนน ผมไม่เคยสูดอากาศบริสุทธิ์เช่นนี้มาก่อน มันสดชื่นดีแท้ ผมรู้สึกปลอดโปร่ง สะอาดในจิตใจ ผมไม่เคยทูลถามพระเจ้าอีกว่า พระองค์ประสงค์ให้ผมเป็นศาสนาจารย์หรือไม่ เพราะผมทราบแล้วจากคำตอบที่พระองค์ประทานให้ผม คุณผู้ฟังครับ บางครั้งชีวิตของเราก็ทำอะไรผิดพลาดลงไป แต่ถ้าเรามั่นใจว่าเรายังอยู่กับองค์พระผู้เป็นเจ้า สารภาพขอพระองค์ช่วยเหลือในความผิดบาปของเรา เราจะเข้าสู่แผนงานของพระองค์ ซึ่งเป็นแผนงานอันงดงาม พระเจ้าตรัสว่า เพราะเรารู้แผนงานที่เรามีไว้สำหรับเจ้า เป็นแผนงานเพื่อสวัสดิภาพ ไม่ใช่เพื่อทุกขภาพ เพื่อจะให้อนาคตและความหวังใจแก่เจ้า อย่าลืมกดไลค์และส่งต่อเรื่องราวดีๆนี้ไปให้กับคนที่คุณรัก ขอพระเจ้าอวยพระพรทุกคนให้เข้าใจแผนงานในชีวิตขององค์พระผู้เป็นเจ้านะครับ